ไม่น่าถึงทุ่มนะคะ
ตอนนี้ปลามันหายากแล้วก็
อ๋อ
<laughs> มันไม่ค่อยมีไซส์
ค่ะ โอ้โหตัวใหญ่จะตักไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
เหมือนเดิม
<laughs> ใหญ่จริงอ่ะ
ปริมาณเท่าเดิมราคาก็เหมือนเดิม
ค่ะ เป็นปลาสวายย่างรมควันนะคะ โอ้โหเนื้อเน้นๆเลยค่ะ
นี่ผมใช้เกรดส่งออกนะ
โอ้
<laughs>
เคยมีออเดอร์หนึ่งนี่สูงสุดกี่ตัวคะพี่
ออเดอร์เหรอออเดอร์มาจากต่างจังหวัดนะ
ใช่ จ้ะ
บางคนก็รับหิ้วไปครับประมาณ 50ตัว
ค่ะ โอ้ จำกัดวันละ200ตัวใช่ไหมคะพี่โจ๊ก
<laughs> ประมาณ
พอนะคะใครมาช้าเนี่ยอดค่ะ
ไฟตก
อันนี้มีเคล็ดลับไม่ให้ปลาเหนียวไหมอะคะพี่โจ๊ก
นี่
เราต้องต้มก่อนไหม
ใช่เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ
จ้ะอ๋อไม่ใช่ว่าซื้อมาจากร้านแล้วมาต้มเลยไม่
ล้างทำความสะอาด ใช่ปลามัน <laughs> เราต้องมาล้างทำความสะอาด
ค่ะ อืม
ครับผมวันหน้าบิ๊กซีอังคารพฤหัสครับเวลาเดิมบ่าย 3
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักพามาชมร้านต้มโคล้งนะคะ3เซียนนะคะก็นะคะสอบถามกันมาเยอะนะคุณผู้ชมห่างหายไปเยอะเลยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยานะคะนี่พามาหาแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะพามาหาพี่โจ๊กแล้วนะก็ขายอยู่ที่เดิมค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะนี่หน้าบิ๊กซีเลย นี่นะคะบรรยากาศร้อนเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่นะคะ3เซียนต้มโคล้งค่ะห่างหายไปนานนะคะก็ เอาจริงๆหลายเดือนแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชม นะคะ ร้อนระอุอีกแล้วนะคะนี่ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากค่ะ
ราคาเดิม
<laughs>
50 บาทเหมือนเดิม
50 บาทเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากค่ะ พี่โจ๊กสวัสดีค่ะจ้า เดี๋ยวเรายืนกันตรงนี้ค่ะ
ไม่วันนี้ไอ อันนี้เขาตั้งทีหลังเลยไงยกตั้งก่อน
ราคาเท่าเดิมใช่ไหมคะพี่โจ๊กค่ะ ไม่ขึ้นนะคะ
ไม่แพงก็ราคาเท่าเดิมเลย
โอเคค่ะ
พี่ของใครต่อนะคะ ของใครนะที่สั่ง
ไม่รู้คิวไหนเลยค่ะ <laughs>
ตามคิวไปเลย
หนูเอาถุงหนึ่ง
ครับผม ใช้ก่อนนี่
อืม
ของยายก่อนนะคะ
ยายเผ็ดไหม
ยายรู้จักไหม
ยายเผ็ดไหมระดับความเผ็ดสั่งได้จ้ะยาย
อ๋อไม่ต้องเหลือรถนะลูก
<coughs> ไม่ต้องเหลือรสนะแม่นะเอาพอดี <laughs> อ่า
แบบนิ่ม
อืม
เอาชุดหนึ่งครับ ๆครับพี่ ร้อน
ค่ะ
เอาธรรมดาครับ
บ่ายสองนี่ทำหรือยังคะพี่โจ๊ก
ยังประมาณสักบ่ายสามนะพร้อม
จ้ะจ้ะบ่ายสามพร้อมขาย ถึงทุ่มเดียวก็พอ
ประมาณนั้น
<laughs> สั่งได้ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ
ยังไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่ค่ะ ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ <chuckles>
อ้าว
เอาไฟดับกันเลยทีเดียวค่ะ สกัดดาวรุ่ง <chuckles> เดี๋ยวไฟจะขาดนะพี่โจ๊ก
จัดจ้านเหมือนเดิม
จัดจานเหมือนเดิมเลยค่ะ
วันนี้ก็เหลือเท่านี้แหละ
ฮะ เหลือเท่านี้เหรอคะ
ครับผม
โอ้
ขายตั้งแต่ บ่ายสองเป็นบ่ายสาม
จ้า
วันนี้เอามาไม่เยอะ
ออกมาไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมไม่น่าถึงทุ่มนะคะ
ตอนนี้ปลามันหายากแล้วก็
อ๋อ
<laughs> มันไม่ค่อยมีไซส์
ค่ะ
ร้อน
พี่เขาจะบอกว่าร้อนนะ
รสจัดนะ
เผ็ดน้อย
โอ้โหตัวใหญ่จะตักไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
เหมือนเดิม
<laughs> ใหญ่จริงอ่ะ
ปริมาณเท่าเดิมราคาก็เหมือนเดิม
ค่ะ โอ้เต็มหม้อเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้เราหลวงพี่เดี๋ยวมันจะถูกยึดทั้งหมด ไอ้ที่เคยมีนั่งก็จะไม่มีนั่ง
เอาก้างออกให้นะคะเบ็ดเสร็จค่ะ
เดินก็ไม่ไหวแล้ว ไปยังไงเราไปขายของ
ไฟดับค่ะ
ไฟดับ
สกัดดาวรุ่ง <laughs> ตัวใหญ่มาก เป็นปลาสวายย่างรมควันนะคะ โอ้โหเนื้อเน้นๆเลยค่ะ
นี่ผมใช้เกรดส่งออกนะ
โอ้เกรดส่งออกเหรอคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ปลาย่าง
ชุดละ50 บาทนะคะไม่ขึ้นราคานะคุณผู้ชมมีแต่คุณภาพนะคะจะเพิ่มขึ้นนะคะ
เพิ่มไหมครับ
ใหญ่มาก
ครับผม
อันนี้สามารถเก็บได้กี่วันคะพี่โจก
เก็บได้7 วันครับแช่ตู้เย็นไว้นะ
โอ้ 7 วันเลยค่ะคุณผู้ชม
7 วัน ถ้าฟิตแข็งก็อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ
อืม
สี่ถุง
4 ชุด
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเหรอคะ รสจัดนะคะ
กลาง
กลางยก เผ็ดกลาง
ไม่ต้องกลัวเสียแช่ตู้เย็น
ค่ะ
ได้7 วัน
เอารสจัดแยกน้ำค่ะ
ครับพี่
แยกน้ำรสจัด
แยกน้ำก็ได้นะคะสั่งแยกน้ำได้เลยค่ะ
เผ็ดกลาง
ชาไหมครับ
เคยมีออเดอร์หนึ่งนี่สูงสุดกี่ตัวคะพี่
ออเดอร์เหรอออเดอร์มาจากต่างจังหวัดนะ
จ้ะ จ้ะ
บางคนก็รับหิ้วไปครับประมาณ 50ตัว
ค่ะ โอ้
<laughs>
อันนี้ต้องคนที่รับหิ้วต้องโทรมา
ใช่ครับ
จองล่วงหน้าก่อนไหมคะพี่โจ๊ก
ใช่ต้องโทรมาสั่ง
โอเคค่ะ
เราจะได้เตรียมใส่กล่องไว้
อ๋อค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาอยุธยานะคุณผู้ชม
พี่รสจัดเลย
แวะได้เลยนะคะทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ
แวะได้ครับผมใครผ่านอยุธยา
อืม
สายเอเชีย
ค่ะ
อังคารพฤหัส2 วัน
ตัวใหญ่มากค่ะ จำกัดวันละ200ตัวใช่ไหมคะพี่โจ๊ก
<laughs> ประมาณ
พอนะคะใครมาช้าเนี่ยอดค่ะ บางทีอาจจะไม่ถึง1 ทุ่มนะคุณผู้ชม
ต้องลดค่าไฟแล้วเนี่ยถ้านมไม่หมุน
ไปตก อีกชุดละ
ค่ะ แล้วก็พี่เอาแยกน้ำรสจัดนะ
โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะ
วันนี้ไม่ขายของเหรอคะ เอ๊ะ วันนี้รักนะทุกคน วันนี้
โอ้ไซส์ใหญ่ตัวใหญ่ทุกตัวค่ะ ทำไวมากนะคะคิวไม่นานค่ะ
กี่ชุดแล้วก็
แยกน้ำ
เอาเหรอ น้ำ
เบอร์โทรเดี๋ยวตักทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะใครที่
อันนี้คือแยกน้ำ
โทรมาสอบถามได้
อันนี้แยกน้ำ
อันนี้แยกน้ำนะคะ โอ้ตักให้แบบจุกๆค่ะ
น้ำเยอะเผื่อเอาไปอุ่น
แยกน้ำไปค่ะ
นี่ก็จะให้ปลาไปอย่างนี้
ค่ะแยกปลาไปแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องกลัวเสีย
ดีดีแลนด์นี่วันพุธกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะพี่โจ๊ก
ที่ไหนนะ
ดีดีแลนด์ พุธ เอ้ยใช่ไหม
<laughs> บางทีมันก็ หยุด
พี่เข้าวันไหนบ้างอ่ะ
อ๋อได้
ตลาดดีๆครับ
ใช่
เดี๋ยวพี่มาเอา
วันพุธศุกร์
พุธ
เสาร์อาทิตย์4 วัน แต่เป็นบางวันแล้วกัน
เป็นบางวันนะคุณผู้ชมไม่แน่นอนนะ
ต้องโทรมาถามบางที
ค่ะ
ส่วนมากผมจะหยุดนะครับ
อืม ไม่แน่ไม่นอนเด้อ
แต่เดือนนึงน่าจะขายประมาณสัก20 วัน
จ้ะขายแค่20 วันค่ะ
สั่งไว้แล้ว รสจัดใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้แยกน้ำเลย
เอาที่เขาสั่งไว้
ก็ถุงเมื่อกี้ไง พี่รสจัดถุงหนึ่งรสจัดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ต่อ
ทำไวมากนะคะ
พี่รสจัดไหมคะสั่งเลย
รสจัดครับรสจัดเผ็ด
ลูกค้ายิ่งค่ำนะคะ ลูกค้ายิ่งเยอะนะคะ สั่งได้นะคะ ลูกค้า เผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อยสั่งได้นะแม่ เต็มหม้อเลยค่ะ ตัวเดียวค่ะ50 บาทนะคะแช่ตู้ได้เลยแม่นะคะทานไม่หมดแช่ได้เลย
สู้ได้หลายวัน บางคนซื้อไปตั้ง10ชุดเอาไปแช่ตู้เย็นไว้บอกว่าผมไม่ค่อยมาหยุดบ่อย
ค่ะ แช่ไว้เลยค่ะ
รสจัด
อันนี้จะเข้าปีที่3เนาะพี่โจ๊กเนาะ ใช่ไหม
ครับผม
จะเข้าปีที่3ประมาณ3ปีค่ะ
พี่กรอกฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ค่อย รสจัด
ลูกค้านะคะ ลูกค้าเยอะเลย
เอารสจัดนะครับ
จุดเดียวหรือสอง สอง
ข้างผมมาถุงรั่วบ่อย
ค่ะ เอาก้างออกให้นี่เพราะว่าใส่ถุงไปจะรั่วนะคุณผู้ชม
รั่ว
เนี่ย รับประกันนะคะ ไม่เหนียวนะคะ
ปลาไม่เหนียวนะ
ค่ะ
ปลานิ่ม
ค่ะ เนี่ยลงอีกแล้วค่ะ รอบ2ค่ะ
นี่สะเดี๋ยว ไปตก
อันนี้มีเคล็ดลับไม่ให้ปลาเหนียวไหมอะคะพี่โจ๊ก เราต้องต้มก่อนไหม
ใช่เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ
จ้ะอ๋อไม่ใช่ว่าซื้อมาจากร้านแล้วมาต้มเลยไหม
ล้างทำความสะอาด ใช่ปลามัน
ค่ะ
ต้องมาล้างทำความสะอาด
อืม
แล้วก็มาลวกน้ำร้อนอีกทีนึง
ถึงว่า เวลาเราไปซื้อมานะคุณผู้ชมเรามาต้มเลยก็มันเหนียวมาก
มันเหนียว
ค่ะ
ต้องมาทำความสะอาดให้แบบสะอาดเลยนะ
โอ้
ไม่ใช่ว่า
จ้ะ
ปลามีตะกอนมาเชื้อโรคมาครับ
อืม ต้องทำความสะอาดนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมาต้มเลยนะ
ครับ คืออย่างเงี้ยผมล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ต้มน้ำร้อนมาแล้ว
อื
ต้องฆ่าเชื้อมันก่อน
ม ค่ะ
รสจัดนะครับ
ต้องฆ่าเชื้อก่อนเด้อคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมาต้มเลยเด้อ ไม่งั้นเหนียวค่ะเพราะลองแล้วนะคะ
<laughs> เนี่ยเพิ่งเอาใส่มันจะได้แล้ว
อืมเพราะว่าต้มมาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่
น้ำร้อน
โอ้โฮใหญ่มาก
ขาไม่มีเหนียว
เนี่ยค่ะร่อนออกเลยค่ะ อืมเคล็ดลับนะ
ที่รสจัด
ใส่ต่อ นี่อย่างเงี้ยผมจะใส่เข้าไปตัว
ใส่ปุ๊บ ขึ้นได้ปั๊บ ร่อนเลยนะคุณผู้ชม
ใช่พี่สแกน เอารสจัดรสจัด
อืม
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ นี่ค่ะเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นะคุณผู้ชม นี่ตักขึ้นมานะคะ อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะร่อนเลยค่ะ อืม โอ้สุดยอดจริงๆค่ะ
เอารสจัดน้ำน้อย
ครับผม มันมีเคล็ดลับไม่ว่าขั้นตอนยุ่งยากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะโอ้ไม่ใช่ซื้อมาแล้วมาวางแล้วก็ใส่หม้อใส่หม้อนะคุณผู้ชมไม่ได้นะ
<laughs> ต้องมาต้มก่อน
ค่ะ
ล้างก่อน
ก็รสจัด แล้วก็รสจัดน้ำน้อยใช่ไหมพี่ อันนี้รสจัด
ทำไวมากๆค่ะ โอ้โฮตัวใหญ่ นะคะ ซื้อไปแช่ตู้นะคะไว้ได้หลายวันได้เลยค่ะ7วันนะคะถ้าฟรีซนี่เป็น10วันเลยค่ะ เป็นเดือนเลยนะคะแช่ฟรีซใช่ไหมพี่โยก
ครับ
โอ้โฮ
อยู่ได้นาน
ค่ะอยู่ได้นานมากค่ะ
นี่อ่ะ
ว่าผมลองมาหมดแล้ว
อ๋อ
ลองทำ
พ่อค้าทดลองแล้ว
ใช่
<chuckles> พ่อค้าทดลองให้แล้วค่ะ
รสจัดน้ำน้อย
โอ้โฮคิวเยอะมากค่ะ
น้ำน้อย ก็ใส่เครื่อง
คิวเยอะมากค่ะ นะคะ
แล้วก็
แต่พี่โจ๊กทำไม่นานนะคะทำไวมากๆค่ะ คือถ้ามาเนี่ยไม่ต้องไม่รอคิวไม่นานแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ไฟมันตก
พัดลมสิจ้าไฟ
พี่โจ๊กเชิญชวน FC มาซื้อหน่อยพี่โจ๊ก
ครับผมวันหน้าบิ๊กซีอังคารพฤหัสครับเวลาเดิมบ่าย 3
ค่ะ
ครับผมหรือโทรถามก่อนก็ได้ครับบางวันผมก็หยุด
ถึงทุ่ม จ้ะ โอเคค่ะ
ไม่ตรงกัน
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กมากนะคะขอบคุณแม่ค้าด้วยนะคะ
โอเค <laughs> ครับอย่าลืมนะครับ
เหมือนเดิมนะคะ
3เซียน
<laughs> นี่นะคะนี่แหละและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะคุณผู้ชมที่ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยาค่ะยืนหนึ่งมากๆนะคะเรื่องต้มโคล้งนะคะ
จัดครับ กลาง
ก็สำหรับ EP นี้นะคะตั๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ